ບາດນີ້ ມື້ນີ້ເຮົາຈະໄປຫາໜໍ່ຈາໜໍ່ລັນກັນ หนีโควิด ເຂົ້າພູເຂົ້າປ່າເຂົ້າຜາເຂົ້າດອຍໄປ ແຕ່ຫົນທາງໄລຍະທາງມັນ ໂອ້ ສຸດແສນໄກແສນທໍລະມານ ຍ່າງເກືອບໆເປັນ 2-3 ຊົ່ວໂມງຈຶ່ງຮອດ ເປັນວ່າໄປກັນເລີຍ.
ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ถึงป่าหน่อเลยครับ ป่าหน่อนี่ได้ยินเขาว่าไกลมากมากเลยนะครับ เดินประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ จึงถึงที่จุดหมายนะครับ แต่หนทางนี่สิครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้โห ย่างขึ้นดอย
โอ้ คุณผู้ชม ตอนนี้เราเดินทางมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ยังไม่ถึงที่จุดหมายเลยครับ ยังไม่ถึงที่จุดหมาย ขึ้นดอย ขึ้นดอย ขึ้นดอยไปเต็มที่เลยนะครับ คนนี้น้องใหม่พักสี่ครั้งแล้วนะครับ คนนี้ครับ ไหนหน้ามาดูหน่อยสิครับ เออ เป็นไง ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ โอ้โห คุณผู้ชม ตอนนี้ดอยสูงมากเลยนะครับ โอ้โห ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ โอ้โห ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดินทางมานะครับ โอ้โห ไหวไหมครับนี่ ไหวไหมครับ ไปหาหน่อ ไปหาหน่อ หน่อภาษาลาวว่าหน่อลันหน่อจ้านะครับ แต่ภาษาไทยไม่รู้ว่าหน่ออะไรนะครับ อื้อหือ หนีโควิดนะ แต่ว่าตายก่อนนะครับ ตอนนี้ขึ้นดอย ดอยมากเลยนะครับ โอ้โห สวนยางนะครับ อันนี้สวนยางนะครับ เบิ่งอ้ายเพิ่นบ่ไหวแล้ว <laughs> ອີດຶກຢູ່ນີ້ຖ້າວ່າຊັ້ນ. <laughs> คุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นดอยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ เดินเท่าไหร่ไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับ อื้อหือ ตายแล้ว ทำไงดีวะ โอ้โห อื้อหือ
เราก็มาถึงป่าหน่อแล้วนะครับ โอ้โห ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยครับ สุดยอดมากเลยครับ ขึ้นดอยมา
23
ชั่วโมงนะครับ ถึงนะครับ ตอนนี้เราได้หน่อเล็กนิดเดียวครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย
ดูไปถ่าย ก้าวไป ทางกลับครับ ที่นี่ป่าหน่อมาเลยครับ โอ้โห ป่าหน่อ ยอดมากเลยนะครับ การหาหน่อวันนี้นะครับ ไปเลยครับ เดินทางเลยครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปกินพักผ่อน กินข้าว กินข้าวแล้วก็ลุยต่อเด้อ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วเด้ออ้าย ດຽວນີ້ກຳລັງໄປເຮືອນ ເພິ່ນເຮັດອັນກະສອບເປົາບໍ່ວ່າຊັ້ນ ຊິຮອດເຮືອນບໍ່ຮອດບໍ່ຮູ້ ພູຈັ່ງຈອມສາມຍອດ ຊັນແທ້ຊັນວ່າ ຊັນແດ່ ມື່ນແດ່ ຍາມໃດຈຶ່ງຮອດເຮືອນ 5 ໂມງຕອນແລງພຸ້ນຈຶ່ງຮອດເຮືອນ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າ ວ່າງວັນ ດຽວນີ້ກຳລັງໄປເຮືອນ ເພິ່ນເຮັດອັນກະສອບໃຫ້ຄືເປົາບໍ່ວ່າຊັ້ນ ຊິຮອດເຮືອນບໍ່ຮອດບໍ່ຮູ້ ພູຈັ່ງຈອມສາມຍອດ ຊັນແທ້ຊັນວ່າ ຊັນແດ່ ມື່ນແດ່ ຍາມໃດຈຶ່ງຮອດເຮືອນ 5 ໂມງຕອນແລງພຸ້ນຈຶ່ງຮອດເຮືອນ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າ.